สลับไปดูเรื่องราวของคนคนหนึ่งเป็นหนุ่มวัย สี่สิบสอง ปีเขาบอกโอ้โหทุกข์ใจจริงๆไปซื้อบ้านจากกรมบังคับคดีไปประมูลหวังว่าจะได้บ้านราคาถูกเป็นบ้านของตัวเองแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาจริงต้องส่งมอบบ้านเจ้าของบ้านไม่ยอมย้ายออก
ค่ะ อ้าว อ้าว
ไม่ยอมย้ายออกมาห้าปีเต็มๆแล้วนะคะที่สำคัญออกขออภัยสองปีไม่ยอมย้ายออกมาสองปีเต็มๆเขาเนี่ยขึ้นศาลกันมาห้าปีแต่ว่าเพิ่งประมูลเมื่อสองปีที่แล้วตัดสินใจนะคะไปพยายามจะคุยกันเจรจาอีกฝ่ายไม่เจรจาด้วยข่มขู่บอกว่าอยากอยู่ไหมอยากอยู่เข้ามาเดี๋ยวจะเอาปืนยิง
อืม ค่ะ อืม อื้อฮือ
มีการโพสต์รูปปืนในโซเชียลด้วยตัดสินใจมาร้องเรียนกับคุณกันจอมพลังขอให้ช่วยเหลือค่ะไปดูกรณีนี้นะคะคุณเอนามสมมุติอายุ สี่สิบสอง ปีเดินทางเข้าพบกับคุณกันจอมพลังโดยเล่าบอกว่าตัวเองไปประมูลซื้อบ้านจากกรมบังคับคดีที่เขายึดทรัพย์มาเนี่ยเป็นบ้านไม้สองชั้นพร้อมที่ดินในอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเนื้อที่หนึ่งไร่สิบหกตารางวาประมูลมาในราคา เก้าแสนสองหมื่น บาทในวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่บ้านหลังนี้เลยคือตอนประมูลก็ดูจากรูปเอ location ก็โอเคนะราคาก็ดีก็อยากได้ประมูลนะคะแต่เมื่อไปตรวจสอบจะไปรับบ้านก็พบว่าเจ้าของเดิมไม่ยอมย้ายออกพร้อมข่มขู่ตัวของคุณเอบอกว่าถ้าอยากเข้ามาอยู่นะมาเลยเตรียมลูกปืน
ค่ะ อืม
ผมก็ไปยืนซื้อของปรากฏว่าลูกชายเจ้าของบ้านไม่พอใจ
เอาไว้จะยิง โดยที่ผ่านมาปรากฏว่าเพิ่งไปทราบว่ามีการฟ้องร้องขึ้นศาลมาแล้วห้าครั้งนะคะ
ก็โดยมีการข่มขู่ นะครับใช้
โดยต้องการให้ศาลเนี่ยออกหมายฟ้องขับไล่
มีการข่มขู่นะครับหน้าสถานีตำรวจ
และเมื่อถึงกำหนดส่งมอบบ้าน
ก็เลยเขาเรียกผมมาสามอย่างว่าหนึ่ง
เจ้าของบ้านรายเดิมก็ยังไม่ยอมออก จึงไปรายงานศาลก็ถูกขู่ดักยิงอีก
วันนี้คุณมาทำอะไรผมก็บอกว่ามาตรวจ
ศาลเนี่ยไกล่เกลี่ยให้บอกว่าให้เวลาเขาสามเดือนได้ไหมเผื่อเก็บข้าวเก็บของแต่นี่มันสองปีแล้ว
ก็ศาลบอกแล้วว่าถ้ายังอยู่อาศัยอยู่เนี่ย
ค่ะ
นะ
ใช้หมายจับเนี่ย
เพื่อให้เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยย้ายออก
แล้วเนี่ย
จนกระทั่งต่อมาครบกำหนด เจ็ด กุมภาพันธ์ ปี หกหก ตัวคุณเอเดินทางไปอีกครั้งนะคะไปตรวจบ้านพร้อมผู้ติดตามอีกสองคนพนักงานของกรมบังคับที่ดินเนี่ยเอาไปด้วยกรมบังคับคดีก็พาไปด้วยผู้ใหญ่บ้านอีกหนึ่งคนตำรวจอีกสองนายปรากฏว่าพอไปถึงครอบครัวของเจ้าของบ้านเดิมยังอยู่กันภายในบ้าน ช่วงที่ตัวเองเนี่ยเดินไปซื้อของปรากฏว่าทางฝั่งเจ้าของบ้านเดิมขับรถมาหาด้วยความไม่พอใจมาข่มขู่บอกมาทำอะไรที่บ้านของเขาเนี่ยมาตัวเองก็เลยบอกว่ามาตรวจสอบบ้านตามคำสั่งศาลแล้วถามต่อว่าไปแจ้งความทำไมตัวเองบอกว่าจำเป็นต้องแจ้งนะเพราะว่าถูกข่มขู่แล้วก็จะไม่ยอมความด้วยซึ่งฝั่งของเจ้าของบ้านเดิมได้ยินแบบนั้นนะคะบอกว่ายังไงก็ไม่ยอมออกจากบ้านแถมยังเรียกเงินคุณเออีกสองล้านบาทบอกว่าอยากจะให้ออกไหมเอาเงินมาให้สองล้านถึงจะยอมออกจากบ้านที่คุณเอประมูลได้ค่ะ
อื้อฮือ
ผมผมก็ไปยืนซื้อของปรากฏว่าลูกชายเจ้าของบ้านไม่พอใจก็ขับรถมาก็โดยมีการข่มขู่นะครับใช้ มีการข่มขู่นะครับหน้าสถานีตำรวจนะครับ ก็เลยเขาเรียกผมมาสามอย่างว่าหนึ่ง วันนี้มึงมาทำอะไรผมก็บอกว่ามาตรวจตามคำสั่งศาลถ้าศาลบอกแล้วว่าถ้ายังอยู่อาศัยอยู่เนี่ยก็ต้องเอ่อใช้หมายจับหรือหมายขับไล่แต่ถ้าพี่ออกแล้วเนี่ยผมก็จะไม่ดำเนินการเขาก็เรียกผมมาข้อที่สองว่าผมไปแจ้งความดำเนินคดีทำไมสะทั่วผมบอกผมต้องแจ้งเพราะพี่มีการใช้ Facebook ขึ้นมาสี่เฟซก่อกวนผมนะครับข่มขู่ขู่ฆ่าข่มขู่คุกคามโพสต์เรื่องอาวุธปืนขู่ฆ่าผมจะไปยิงผมมั่งครอบครัวผมมั่งหรือแม้แต่เพื่อนผมก็โดนข่มขู่ผมก็เลยบอกผมต้องแจ้งความแล้วผมไม่ยอมความให้ แล้วก็มีการเรียกเงินผมจำนวนสองล้านบาทว่าถ้าผมไม่จ่ายให้เขาจะไม่ยอมย้ายออกจากบ้านหลังนี้ให้ผมแล้วจะก่อกวนผมไม่หยุดไม่หย่อนนะครับผมก็ไปยืนซื้อของปรากฏว่าลูกชายเจ้าของบ้าน
เออซื้อบ้านมาแล้วเกือบล้านหนึ่ง
อืม
ไม่พอใจ
ถูกเจ้าของบ้านเดิมเรียกเงินอีกสองล้านบอกว่าถ้าจะให้ย้ายออกต้องให้เงินแล้วก็นี่เป็นภาพที่
ค่ะ ดูสิ
มีการโพสต์ใน Facebook
เมื่อกี้ปืน
เออคุณเอบอกว่าเนี่ยแล้วเขาจะอยู่ยังไงอ่ะแล้วต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวถ้าสมมติย้ายออกจริงๆอ่ะจะไปอยู่ใกล้ๆกันหรือเปล่าทีนี้เรื่องราวตั้งแต่ปีหกห้ามันก็ยืดเยื้อนะคะจนกระทั่งตำรวจมีการออกหมายจับหนึ่งในครอบครัวของเจ้าของบ้านเดิมซึ่งปรากฏว่าทางฝั่งนั้นโทรมาบอกว่าขอให้ยอมความได้ไหมอย่าเอาผิดลูกชายของตัวเองที่เป็นคนก่อเหตุเลยเพราะกลัวจะติดคุกเสียอนาคตราชการเป็นข้าราชการด้วยนะ
นี่กระสุนเพียบเลย ค่ะ อืม อ้าว
ตัวเองก็เลยยอมแต่ลูกชายของอีกฝั่งเนี่ยกลับไม่ยอมยังก่อกวนไม่หยุดที่ผ่านมาถูกข่มขู่ฝั่งคุณเอบอกว่าแจ้งความเอาไว้ สี่ถึงห้า พื้นที่มีการขึ้นศาลแล้วหนึ่งพื้นที่ตอนนี้เรื่องบ้านปรากฏว่าฝั่งของเจ้าของเดิมยอมย้ายออกแล้วแต่ยังมีพฤติกรรมข่มขู่โพสต์ Facebook โพสต์รูปปืนนำภาพของคุณเอไปโพสต์ปล่อยเงินกู้คือก่อกวนสร้างความเสียหายไปถ่ายรูปบ้านถ่ายรูปครอบครัวข่มขู่
อืม
จึงร้องไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีและถึงขั้นมีการเชิญตัวอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมาพูดคุยให้หยุดพฤติกรรมมีการรับสารภาพทั้งหมดแต่จังหวัดสุพรรณบุรีไม่ใช่ต้นสังกัดคือไม่ใช่ต้นสังกัดของข้าราชการคนนี้
ค่ะ
เขาก็เลยตัดสินใจร้องไปที่นครปฐมเพื่อเอาผิดวินัยราชการไปด้วยรวมถึงปืนที่โพสต์เป็นของราชการหรือไม่ก็ต้องคำถามเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ขอความช่วยเหลือจากพี่กันนะครับให้สื่อไปถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็หน่วยงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีกรมการปกครองแล้วก็ตำรวจภูธรจังหวัดให้ทุกคนช่วยช่วยสอบสวนดำเนินการก็คือช่วยตรวจสอบนะครับคดีให้ถึงที่สุดแล้วก็ Facebook ทั้งหมด แปดถึงเก้า เฟซเนี่ยเป็นของใครและใครเป็นคนทำแล้วสร้างความเดือดร้อนให้ผมเพื่อนครอบครัวแล้วก็เพื่อนในเฟซทุกคน นะครับให้เร่งให้เร่งดำเนินการจี้เลยว่าเฟซทั้งหมด
อืม
แปดเก้า เฟซนี่เป็นของใครนะครับ
คืออยากอยากให้ดำเนินคดีเกี่ยวกับการที่ข่มขู่เรา
ถูกต้องครับให้ถึงที่สุดเลยครับ
เพราะเรื่องบ้านมันจบไปแล้วถูกไหมเขาโอนแล้วใช่ไหม
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับบ้านเนี่ยส่งมอบเรียบร้อยแล้วแต่เรื่องการก่อกวนนี้ไม่หยุดนี่ครับก็ยังกระทำซ้ำๆซากๆแล้ว
อืม คือ คือเราอยากให้เขาหยุดถูกไหมหยุดพฤติกรรมนี้ใช่ไหมก็คือต่างคนต่างอยู่ไปถูกไหม
ถูกต้องครับใช่ครับ ถูกต้องครับพี่กันถูกต้องครับผมก็ไปยืนซื้อของ
อืม
ถ้าเป็นอย่างที่ตัวของผู้เสียหายเล่าเนี่ยน่าเห็นใจจริงๆนะคะซื้อบ้านก็ซื้อแล้วแต่ว่าต้องมาเจออะไรแบบนี้ตัวของคุณเอก็บอกว่าทั้งเขาแล้วก็ครอบครัวหวาดกลัวหนักมากไม่กล้าเข้าไปอยู่บ้านที่ตัวเองซื้อเพราะทราบว่าลูกชายเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยยังวนเวียนเข้ามา
อืม
กลัวว่าจะมาบุกยิง ถ้าเข้าไปอยู่จึงพยายามจะขายบ้าน แต่ก็ยังข่มขู่คนมาซื้อต่ออีก ใช้ชีวิตอย่างหวาดกลัว ซึ่งทางจังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นต้นสังกัดของลูกชายของเจ้าของบ้านเดิม เขาร้องเรียนไป สามถึงสี่ เดือนยังไม่คืบหน้า จึงต้องเข้ามาร้องขอความเป็นธรรมกับคุณกันนะคะ คุณกันบอกว่าล่าสุดมีการประสานไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมซึ่งทางผู้ว่าเองก็ตกใจที่เรื่องเนี่ยผ่านมาเป็นเวลาสี่เดือนแล้ว ซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้คุณกันพร้อมด้วยผู้เสียหายจะเดินทางไปที่จังหวัดนครปฐมนะคะนำเอกสารหลักฐานและข้อมูลให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นผู้ตรวจสอบด้วยตัวเอง พร้อมบอกว่าหลังจากที่พูดคุยวันนี้ หากไม่ได้รับความชัดเจนภายในวันพรุ่งนี้ ก็จะเดินทางไปร้องที่กระทรวงมหาดไทยเพื่อติดตามความคืบหน้าต่อไปอ่าน่าจะเป็นข้าราชการกระทรวงมหาดไทยนะเพราะว่าไปร้องผู้ว่าไม่ได้เดี๋ยวไปร้องกระทรวงมหาดไทยเดี๋ยวจะต้องดูว่าเรื่องของอนาคตราชการเนี่ยจะเป็นยังไงทำขนาดนี้นะคะ
ค่ะ อืม